ห้ามพลาดสำหรับท่านที่เสพติดความสะใจและจินตนาการอันเร่าร้อน มู่หลงเหวยว่านลิขิตหวนลักในรูปแบบหนังสือเสียงและอีบุ๊กซื้อได้ที่เมบแล้ววันนี้หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะแหมงานเว่ยป๋อกำลังจะมาแล้วค่ะ ทุกคนก็คงจะตื่นเต้นอีกครั้งได้เห็นดาราที่พวกเราชื่นชอบ แต่งตัวไปเดินพรมแดงในงานเว่ยป๋อนะคะ ทีนี้เรามาดูผลโหวตละครยอดนิยม บนเว่ยป๋อประจำปี สองพันยี่สิบห้า กันค่ะ เรื่องใดมาเป็นอันดับหนึ่งเอ่ยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อนๆคิดไว้ในใจหรือยังเอ่ยนะคะ หลายคนคงจะเดาว่าน่าจะเป็นตำนานจังไห่ใช่ไหมแต่ว่าแอดวานดูมาแล้วไม่ใช่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรื่องไหนแซงหน้าเรื่องไหนค่ะ ตอนนี้นะคะทางแพลตฟอร์มของเว่ยป๋อนะคะของบริษัทชีน่าเนาะเพิ่งจะเปิดเผยนะคะรายชื่อของละครยอดนิยมประจำปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ กลายเป็นว่านะคะเรื่องโอ้โหค่ะพ่อค้าแห่งต้าชิงนะคะ ละครธุรกิจย้อนยุคนำแสดงโดยคุณเฉินเสี่ยว คุณเฉินเสี่ยว แล้วก็คุณชุนเฉียนนะคะ ก็ขึ้นอันดับหนึ่งค่ะด้วยคะแนนนะคะโหวต เก้าจุดสาม เลยนะคะ อันดับสองนะคะเป็นละครแนวอาชญากรรมค่ะ พายุของยาเสพติดนะคะ ที่ไทยเงียบกริบเลยเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าบนเวยปอเขาได้มาเป็นอันดับสองค่ะนำแสดงโดยคุณต้วนอี้หงแล้วก็คุณฉินฮาวนะคะ ส่วนอันดับสามนะคะเป็นละครระทึกขวัญอีกแล้วค่ะ ต่อต้านความรุนแรงต่อมนุษย์นะคะ ประเทศไทยเงียบกริบเลยนะคะ แต่ว่าที่จีนเขาก็ดังมากค่ะ เรื่องนี้ได้ที่สามบนเวยปอนำแสดงโดยคุณเจียง ฉีหลิน คุณจางอี้แล้วก็คุณอินเจิงค่ะ ละครดังหลายเรื่องที่สร้างกระแสฮือฮาอย่างมากมายเมื่อปีที่แล้วแน่นอนว่าติดอันดับเช่นกันนะคะ นั่นก็คือมีคุณหยางจือกังกับคุณหยางฉีเหวินนะคะ เรื่องปริศนานะไขคดีนะคะ ราชวงศ์ถังอะไขคดีลับราชวงศ์ถังนะคะ ก็ติดเช่นเดียวกันมาเป็นอันดับสี่ค่ะ โอ้โหนะคะ ส่วนอันดับถัดมาเป็นของดั่งตะวันฉายฉานนะคะ มาเช่นเดียวกันน้องเจ้าจินไม้นะคะ กับน้องซงเหวยหลงค่ะอยู่ในอันดับห้าค่ะ เก้าจุดหนึ่ง นะคะ คะแนนโหวต จากนั้นก็เป็นตำนานจังไห่นะคะมานะคะตำนานจังไห่นั้นก็มาอันดับเจ็ดนะเพื่อนๆของคุณเสี่ยวจ้านแล้วก็คุณจางจิงอี้นะคะ คะแนนก็คือบนเวยป๋อโหวต แปดจุดเก้า ค่ะ อันนี้ก็สงสัยว่าทางแฟนคลับของเสี่ยวจ้านจะเผลอๆ <laughs> จะเผลอๆไปนะคะ แต่ว่าไปช่วยกันโหวตเรื่องราวของศิลปินที่หนึ่งอันดับที่เป็นยอดนิยมอันดับหนึ่งเนาะก็เป็นเสี่ยวจ้านไปนะคะ ก็ถือได้ว่ายินดีด้วยกับพ่อค้าแห่งต้าชิงนะคะ เป็นละครธุรกิจที่เรียกได้ว่าได้คะแนนโหวตสูงสุดบนเว่ยป๋อประจำปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยคะแนน เก้าจุดสาม นั่นเองนะคะ ในช่วงแรกแล้วนะคะ The Big Businessman ที่มันเป็นชื่อของจีนเนาะเเรื่องนี้นะคะพ่อค้าแห่งต้าชิง จะเผชิญกับการแข่งขันที่ดุเดือดเลยนะคะกับเรื่อง Sniper Butterfly ค่ะในตอนนั้น ที่นำแสดงโดยคุณเฉินเหยียนซี แล้วก็คุณโจเคอวี แล้วก็ได้เรตติ้งนะคะต่ำกว่ามาอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับสำหรับพ่อค้าแห่งต้าชิงนะคะ แต่ว่าด้วยด้วยคุณภาพของบทละคร แล้วก็ด้วยฐานการผลิตฝ่ายผลิตที่มีคุณภาพขนาดใหญ่เลยนะคะ นักแสดงส่วนใหญ่ก็มากประสบการณ์ด้วย คือสิ่งสำคัญคือบทละครแหละเพื่อนๆ ดังนั้นแล้วนะคะมันมีจุดไคลแม็กซ์ที่คนชอบ จึงได้รับคำชื่นชมอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ส่งผลให้พอเปิดโหวตขึ้นมานะคะก็กลายเป็นว่าอ้าวเรื่องนี้ได้ถึง เก้าจุดสาม ด้วยกันค่ะจริงๆแล้วละครแนวอาชญากรรมนะคะอันดับสองแล้วก็อันดับสามเนี่ยอันดับสอง สาม ก็เป็นแนวทั้งย้อนยุคแล้วก็เป็นแนวทั้งปัจจุบันพวกเขาก็ได้ เก้าจุดสาม นะเพื่อนๆแต่อย่างไรก็ตามนะคะเขาก็มีเหมือนกับเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะเป็นที่คำวิจารณ์อาจจะนับมาด้วยนะคะว่ามีบวกมีลบอะไรมากกว่าไหมอะไรอย่างนี้ก็เลยทำให้เรื่องที่ได้ที่หนึ่งเป็นพ่อค้าแห่งต้าชิงไปนะคะทีนี้เรื่องที่สองเนี่ยที่เงียบมากที่ไทยเนี่ยแต่จริงๆถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ลองไปดูดูเนาะเป็นเรื่องราวเอ่อเรื่องเรื่องที่สองนี้โอ้พูดผิด <laughs> เรื่องที่สองเป็นย้อนยุคไงเออของคุณหยางฉีเหวินนะคะก็คือเป็นเอ่อกับคุณหยางจือกวงซึ่งเป็นเรื่องที่พวกเราชอบอยู่แล้วอันนี้มันซีซั่นที่โอ้โหค่ะซีซั่นที่สามแล้วก็จะขึ้นซีซั่นที่สี่นะคะคือมันมันดังอยู่แล้วพวกเราก็ดูอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็ยังยังพีคอยู่ยังไม่จบนะคะมีแน่ๆซีซั่นต่อไปค่ะ <laughs> ทีนี้สำหรับเรื่องต่อมาที่เป็นเรื่องราวของเครื่องแบบเนาะตำรวจนอกเครื่องแบบที่ปราบปรามยาเสพติดนะคะบอกได้เลยว่าลุ้นระทึกทั้งเรื่องเลยแล้วก็เอาชนะความชั่วร้ายได้นะคะเพื่อนๆไปดูกันได้ตำรวจสู้กับแก๊งๆของยาเสพติดให้ความรู้สึกเหมือนหนังฮ่องกงด้วยแล้วก็ความแต่ว่าเป็นหนังจีนนะมันเป็นจากจีนแผ่นดินใหญ่แต่ว่ามันให้ feel ของของซีรีส์จีนแบบ ที วี บี เมื่อสมัยก่อนด้วยอะไรด้วยนะคะแล้วก็มาที่อันดับสามที่เป็นแนวระทึกขวัญก็เช่นเดียวกันนะเพื่อนๆของคุณเจียงฉีหลินแล้วก็คุณจางอี้เพื่อนๆไปดูมันเน้นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่เอามนุษย์อะค่ะมาทดลองอืมโดยแบบคนญี่ปุ่นเออ <laughs> ไม่รู้ว่าจีนกับญี่ปุ่นเนาะเขาจะรักกันเมื่อไหร่ได้มันต้องมีแผลในใจของชนคนจีนอยู่อะยากอยู่แล้วเพราะว่าที่จีนเขาอนุญาตให้สร้างละครที่มีความเกี่ยวข้องกับการโหดร้ายทารุณของญี่ปุ่นที่ทำกับคนจีนของพวกเขาเนี่ยคืออนุมัติหมดเลย <laughs> อนุมัติหมดเลยเพราะฉะนั้นภาพติดตาติดใจของคนจีนเขาก็ยังคงไม่ชอบเนาะอย่างลึกๆแล้วก็คงจะรู้สึกเจ็บปวดกับการกระทำของคนญี่ปุ่นโบราณด้วยเช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะก็ยินดีด้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันก็เป็นเรื่องราวที่ดูทุกเรื่องแอดวานดูทุกเรื่องเลยส่วน แนวที่เป็นตลาดที่เมืองไทยเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นแนวไหนนะคะ อย่างเรื่องที่ได้ที่ห้าเนาะอย่างซ่งเหวยหลงกับเจ้าจินไม้เนี่ยก็บอกได้เลยว่าก็เป็นเรื่องที่คนไทยชอบมากนะคะ แล้วก็แอดวานก็วิเคราะห์แบบเยอะแยะมากมาย <laughs> ให้เพื่อนๆแบบได้ฟังกันเมาท์มอยกันเนาะเออที่ช่อง YouTube ก็ส่วนใหญ่แล้วอยู่ที่ช่องขนุนว่าขนุนชอบเพื่อนๆไปฟังกันได้นะคะ ความเป็นแบบตัวตนนิสัยเนาะของตัวละครเออหลินวี่เซินพระเอกของพวกเราที่รับบทโดยซ่งเหวยหลง ความเป็นนางเอกของพวกเรานะคะ แล้วก็ความเป็นเออจวงฉีก็เป็นตัวละครที่แอดวานก็คิดว่าคุณ กู้ม่านที่เขาแต่งอ่ะเขาแต่งนิยายเรื่องนี้ก็คงจะรักตัวละครจวงฉีเช่นเดียวกันนะคะแต่อะไรก็ตามก็ต้องรักพระเอกกับนางเอกมากกว่านะคะส่วนอันดับเจ็ดถึงอันดับสิบนะคะก็แน่นอนว่าได้ แปดจุดเก้า เนาะก็เริ่มจากตำนานจังไห่นะอันดับเจ็ดนะคะของเสี่ยวจ้านแล้วก็จางจิงอี้นะคะแล้วก็มีเอ่อเรื่องของคุณกัวจิงเฟยแล้วก็คุณฉินหลานนะคะก็เป็นละครระทึกขวัญโอ้ยระทึกขวัญมาเพียบเลยแล้วมาเป็นอันดับแปดแล้วก็จากนั้นก็เป็นย้อนยุคเนาะบุปผาความงามแห่งชาติเนาะหยางจือหลี่เซียนนะคะบุปผาสกุณานั่นเองค่ะก็มาเป็นอันดับเก้าแล้วก็อันดับสิบตกเป็นของละครของคุณหยางมี่กับคุณโอฮาวนะคะมาที่ แปดจุดเก้า เช่นเดียวกันเนาะก็เป็นอันดับสิบไปนะคะก็นี่ก็เป็นผลโหวตนะคะของเว่ยป๋อสำหรับละครประจำปี สองพันยี่สิบห้า นะคะก็เป็นอันว่าที่หนึ่งนะก็ตกเป็นของนะคะคุณเฉินเสี่ยวเนาะละครทั้งเรื่องเลยนะ <laughs> คือพ่อค้าแห่งต้าชิงนะแล้วก็แน่นอนรูปปกเอ็ดวานลงซ่งเหวยหลงเพราะว่าเอ็ดวานชอบเรื่องนี้ <laughs> ก็ชอบดูนะคะก็เป็นอะไรที่ดูไม่ต้องเครียดมากอะไรเงี้ยนะคะก็มาเป็นอันดับห้านั่นเองสำหรับดั่งตะวันฉายฉานค่ะเพื่อนๆคิดเห็นเป็นประการใดบ้างเอ่ยนะคะก็สามารถที่จะมาร่วมพูดคุยกันได้เราจะเห็นได้ว่าเทรนด์ที่ประเทศจีนเขาชอบแบบแนวไขคดีแนวระทึกขวัญนะคะเออเขาชอบดูกันมากเลยเพื่อนๆค่ะแต่ว่าสำหรับในประเทศไทยก็น่าจะยังคงเหมือนเดิมน่าจะเป็นแนว ซี อี โอ นะคะแนวความรักอะไรเงี้ยโรแมนติกอย่างเงี้ยน่าจะมาเป็นอันดับหนึ่งมากกว่านะคะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ค่ะมีความสุขกันมากๆนะสวัสดีค่ะ